สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะในรายการคลับสองล้อ
ครับ คลับสองล้อครับผม
อยู่กับเมนาดิกค่ะ
ครับ BKK Wheels ครับ
อ้าววันนี้นะคะหลังจากที่เราเคยรีวิวเรื่องของกระเป๋า Messenger ไปแล้ว
ครับ
วันนี้มาแบบนี้แน่นอนว่าเราจะมารีวิวจักรยานแต่พี่บีต้องให้พี่บีบอกแล้วแหละว่าทำไมเราถึงจะต้องมารีวิวจักรยานคันนี้อืม
ใช่ เอ่อเพราะมันเป็นจักรยานของผมอ๋อไม่ใช่
ใช่เลย <laughs> ไม่ใช่ คือจริงๆต้องบอกว่าจักรยานตอนนี้เนี่ยที่กำลังอยู่ในกระแส
<laughs> อืม ครับ
แบรนด์ที่กำลังแบบว่าได้รับความนิยมหรือว่ากำลังถูกพูดถึง
ใช่
ตอนนี้ต้องเป็นแบรนด์นี้เลย
ใช่ Tyrell ครับ
นะคะ Tyrell
ครับ ครับ
เป็นจักรยานของประเทศ
เป็นเอ่อผู้ออกแบบเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นครับเป็นรถ
ค่ะ
handmade ของญี่ปุ่น
โอ้สายพันธุ์ญี่ปุ่น
อ่า สายพันธุ์ญี่ปุ่นครับผลิตในญี่ปุ่นครับ
อือหือทีนี้เนี่ยต้องบอกว่า Tyrell เนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังนิยมคือคนกำลังพูดถึงกันเยอะ
ครับ
เราก็เลยเอามารีวิวให้ดูแต่ว่ารุ่นที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยถือว่าราคาค่อนข้าง
ใช่ เอ่อจริงๆรุ่นนี้คือ Tyrell เอฟ เอส เอ็กซ์ ฮะเป็นตัวท็อปของรุ่นพับ
อือหือ
อืมของ Tyrell
คือเป็นตัวท็อปเลยเพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แต่ว่า
ตัวท็อปเลย ใช่ ใช่ครับ
อยากให้ได้รู้จักกับแบรนด์นี้แล้วก็อยากให้ได้เห็นตัวท็อปจริงๆว่าเขามีความพิเศษอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมคะพี่บีงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าพอตัวท็อปปุ๊บเนี่ยความพิเศษของรุ่นที่ว่าเป็นตัวท็อปเลยเนี่ยมันคือท็อปจากตรงไหนอะพี่บี
เอ่อคือจริงๆเริ่มจากเฟรมฮะเฟรม Tyrell ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าครับ
อือหือ ตัวนี้
ใช่ครับซึ่งเอ่อหลายคนอาจจะเคยเห็นอีกรุ่นหนึ่งคือ Tyrell เอฟ เอ็กซ์ ฮะ
อือหือ
เฟรมลักษณะเหมือนกันเลยพับได้เหมือนกันวิธีการพับเหมือนกัน
อืม คืออันนี้พับได้
ใช่แต่ว่าความแตกต่างของคือของสองรุ่นก็คือท่อท่อเฟรมใช่ครับตัวนี้จะมีการทำเป็น
อือหือ ตัวนี้
aero ฮะตัวเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ
อ่า ครับทั้งตัวตัวด้านล่าง
ก็คือถ้าเผื่อว่ามองแบบนี้เราจะเห็นว่าเป็นเหมือนแบนๆแต่พอเราจับตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมลงมา
อ่า ใช่ครับข้างล่างก็เหมือนกันก็จะมีการ
อืม
aero เล็กน้อยครับ
ให้มันเหมือนแบบว่ามี มีความพิเศษขึ้นมาแบบไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นปกติเราจะเห็นว่าตัวตัวโครง
ครับ เป็นท่อกลมๆอืม
จะเป็นท่อกลมๆ
ครับ
เท่านั้นแต่ว่าอันนี้คือเขาก็ทำแบบ
มีการรีดพิเศษให้เป็นสามเหลี่ยม
ทำพิเศษ ให้เป็นเหมือนกับเอกลักษณ์ของเขา
ครับแล้วก็มีการลู่ลมนิดหน่อยอืม
ประมาณนี้ อ
มีผลในเรื่องของ
ืม
Aero
เพราะว่าจริงๆรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่น
รุ่นท็อป
รุ่นท็อปแล้วก็ถ้าเผื่อว่าอย่างนี้มันคือกึ่งกึ่งเป็นมินิเสือหมอบ
อืม จริงๆเขาเรียกว่ามินิเวโล
หรือเปล่าคะ มินิเวโลหรือว่าเป็น
อืม
เสือหมอบเป็นน้องๆเสือหมอบ
ได้เอ่อ
ประมาณนั้นหรือเปล่าคะถ้าเผื่อว่าคนไทยจะเข้าใจแบบนั้นกันเยอะ
คือ หลายคนบอกว่ามันคือเสือเสือหมอบปลอมตัวมา
อ๋อแฝงตัวเข้ามา
อืม คือ ความรู้สึกในการขี่ Tyrell เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอฟ เอส เอ็กซ์ หรือว่ารุ่น ซี เอส เนี่ย เอ่อ หลายคนที่ได้ลองแล้วจะบอกว่ามันเหมือนรถใหญ่ คือเหมือนเสือหมอบฮะ
อืม มันก็คือไม่ต่างจากเสือหมอบหรอกแต่ว่าขนาด
อืม ใช่ต่างกันแค่ล้อ อืม
มันย่อส่วนลงมา
ใช่ คือจริงๆองศาในการนั่งก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อืมครับ
ใช่ไหมคะทีนี้เมื่อกี้พี่บีบอกว่าต่างกันที่ล้อ
ครับ
ตัวนี้ตัวเฟรมด้วยแล้วก็ที่ล้อด้วยที่ตัวสมเสือหมอบ
เฟรม ครับ เอ่อก็จะมีตะเกียบตะเกียบหน้าฮะ
อือฮึ
ตะเกียบหน้าก็เป็นคาร์บอน อืม เป็น full carbon ซึ่ง
ค่ะ
มีการออกแบบให้มีการลู่ลมเช่นกัน ถ้าเป็นตัวรุ่น เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย จะเป็นคาร์บอนอีกเกรดหนึ่ง แล้วก็
อ๋อ
ลักษณะจะเป็นกลมๆ จะไม่ได้ลู่ลมแบบนี้
ตัวคาร์บอนมันช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างคะ
ช่วยในการซับแรงกระแทกครับ
อ๋อ
อืม แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยอืม
ค่ะ อันนี้ก็จะถูกออกแบบมาให้เป็นรูปรูปทรงที่มันลู่ลมได้ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
รวมไปถึงล้อฮะ
อ่าล้อ
ล้อของ Tyrell รุ่นนี้จะเป็น เอ เอ็ม เก้า เอ เอ็ม เก้า เป็นล้อตัวท็อปของ Tyrell รุ่นหนึ่งฮะ
อือหือ
ซึ่ง ซี่ลวดเนี่ยจะเป็นซี่ลวดแบน อ่า
อ๋อโอ้ใช่ใช่
ฮะ
ปกติเราจะเห็นเป็นเส้นแบบกลมๆ
กลมๆใช่
แต่อันนี้คือจะเป็นซี่ลูกแบนตรงนี้เนี่ยก็คือทำให้
ใช่เพื่อ ในการตัดอากาศ
ตัดอากาศลงไปด้วยโอ
อืมครับจะเห็นว่าคนออกแบบเนี่ยเขาใส่ใจในเรื่อง
้ คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียด
อ่า เพื่อ performance ในการขี่ที่ ให้เรารู้สึกสปอร์ตเต็มที่ จริงๆแล้วยางที่มากับ Tyrell เอฟ เอส เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็น Ultimo ฮะ
อือหือ
ตัวยาง Ultimo เนี่ยจะเป็นยางที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็หน้าสัมผัสผิวถนนเนี่ยค่อนข้างแคบฮะ
อือหือ
เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันให้ความรู้สึก สปอร์ตมากมากขึ้น คือ เอ่อ เวลาที่เราปั่นเนี่ยมันจะรู้สึกว่าพริ้ว อืม
ลู่ลมไปเลยฟิ
ลู่ลมใช่
วไปเลยแบบนี้
ครับ แต่ว่า
ขนาดของล้อก็มีมีส่วนใช่ไหมคะพี่บี
มีส่วนครับ คือ รถล้อเล็กเนี่ย หลายคนบอกว่ามันสะเทือนมากกว่ารถล้อใหญ่ฮะ ซึ่ง เอ่อ ตัว เอฟ เอส เอ็กซ์ เนี่ยก็จริงๆด้วยตะเกียบคาร์บอน ด้วยการออกแบบของรถรุ่นนี้มันก็ support แรงที่เราถูกกระแทกกระทำจากถนนนะพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าเวลาที่ปั่นเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงว่าผิวถนนเป็นแบบไหน
อือหือ อ
อืมคืรับ
มคือเหมือนเรา
มันจะไม่มีความรู้สึกคลอนหรือว่าสะเทือนมากจนเกินไป
อืมแบบนี้นี่คือสมรรถนะอ่ะถ้าเผื่อว่าเลือกไปรถก็คือสมรรถนะของรถแต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสี
ใช่ ใช่ครับ ใช่คือ
ใช่ไหมคะพี่บี
โรงงานสีที่ทำให้กับ Tyrell เนี่ย ชื่อคาโดวากิ Powder Coating
คาโดวากิ Powder Coating
ใช่ คือเขาเป็นโรงงานที่มีชื่อเสียงมากฮะในการทำสี สีรถของ Tyrell เนี่ยมีให้เลือกในแคตตาล็อกถึง หกสิบ สีด้วยกัน
หกสิบสี
ใช่ครับ
มันตื่นเต้นเหมือนเวลาเราตอนเด็กๆที่เราแบบว่าเราก็จะรู้ว่าดินสอดินสอสีอะ
อืมอืม
ดินสอไม้เนี่ย
อืม
สีไม้เนี่ยมันจะมีสิบสองสีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิบสองสีก็เยอะแล้วแล้วก็จะมีแบบว่าสมัยเด็กๆถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมเคยแบบว่าระบายสีก็จะแบบมันก็จะมีแบบเพิ่มขึ้นอีกเป็นยี่สิบสี่สี
ใช่ อืม ครับ
สามสิบหกสีแล้วเคยเห็นเพื่อนแบบว่าพกกันมาแบบร้อยกว่าสีเราก็ตื่นเต้น
อืม
จักรยานมีหกสิบสีมันน่าตื่นเต้นมากพี่บี
ครับ น่าตื่นเต้นกว่านั้นก็คือ เอ่อในแบรนด์อื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ ทางแบรนด์เนี่ยจะออกโมเดลออกมาพร้อมกับสีที่ถูก
อ่ะฮะ
fix มาแล้ว
เหมือนมันถูก fix มาว่ารุ่นเนี้ยมีกี่สีมันก็จะเหมือนกับไม่เคยไปซื้อจักรยานอ่ะ
อ่า ใช่ ปีปีนี้มีออกมาห้าสีสีนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอืม
ใช่เคยไปซื้อแล้วแบบว่ารุ่นเนี้ยอยากได้มากเลยแต่ไม่มีสีที่เราอยากได้
ครับแต่ Tyrell เนี่ยเอ่อปล่อยให้ลูกค้าสามารถ
เออ
custom สีได้ อืม
คือถ้าเผื่อว่าอยากได้รุ่นนี้
อืม
โครงแบบนี้
อืม
คุณสามารถเลือกไปได้เลยหกสิบสี
ใช่แต่ว่าในหกสิบสีนั้นก็จะแบ่งเป็นสามคลาส
อ๋อ แบ่งเป็นคลาสอีกทีหนึ่งแตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ซึ่งแต่ละคลาสเอ่อความเงาหรือว่าความ สดใสของสีจะต่างกัน
อื
คือผิวสีเนี่ยถ้าดูที่สีคลาสหนึ่งของ
ม
Tyrell เนี่ยจะเห็นว่าจะมีการเคลือบเหมือนกับมุก อยู่บนผิวใช่ถ้าดูใกล้ๆนะแต่ถ้าดูไกลๆเราเห็นว่าเออสีมันสวยสดใส
เบาๆก็ดูเป็นสีธรรมดาแต่ว่าด้วยความที่มุกเนี่ยมันจะทำให้สีมันดูเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นอือฮึ
ใช่ ครับอืมใช่ครับ พอมาเป็นคลาสสองก็จะมีเกล็ดนิดนึง
เพิ่มขึ้นมา
ในในในบางบางสีที่เขาอยู่ในคลาสสอง ครับ
แต่อันนี้คือ
คลาสสาม
คลาสที่ถือว่าเป็นตัวท็อป
ใช่ครับ
คลาสสามมันแตกต่างจากคลาสหนึ่งกับคลาสสองยังไงคะพี่บี
อ่าสังเกตง่ายๆก็คือความเป็นประกายของมัน
อือหือ
คือรุ่นเอ่อในคลาสอื่นๆเนี่ยจะไม่มีสีที่มีความเป็นประกายประกายมากขนาดนี้
อืม
อืมครับ
คือมันทำให้ดู ถ้าเผื่อเทียบกับคนก็คือมีออร่า
เป็น อ่ามีออร่า
คือเวลาเวลาเห็นเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าสีประกายเนี่ยมันจะแบบระยิบระยับ
อืม ใช่ครับ
มันดูฟรุ้งฟริ้ง
อืมใช่
<laughs> มันดูฟรุ้งฟริ้งไปหมดเลย
คือ Tyrell เนี่ยนับว่าเป็นรถพับแบรนด์แรกฮะที่ใส่ ชุดขับ ยี่สิบสอง speed เข้ามา คือชุดขับเออชุดขับ ยี่สิบสอง speed เนี่ยเพิ่งมาเมื่อต้นปีฮะ
อือหือ ยี่สิบสอง speed ปกติแล้วเขามีกันอยู่กี่
ครับ
speed
เอ่อเดิมทีจะมีแค่ สิบ speed ฮะแต่ว่ามันจะมีจานเล็กกับจานใหญ่
สิบ speed อือหือ
อ่าแต่อันเนี้ยคือเราสามารถใช้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดอะสิบเอ็ด จานเล็ก สิบเอ็ด จานใหญ่ได้แบบเต็มเต็มใบฮะ
โอ้
อืม
เยอะมากอ่ะ
ครับมันคือ ยี่สิบสอง speed
เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเทียบแล้วเขาก็คือรถสปอร์ตสำหรับจักรยาน
นะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีเหมือนกับอ่ะถ้าเผื่อรถก็จะต้องแบบมี
ใช่
แรงม้ามีซีซีที่มันแบบเยอะขึ้นอันนี้ก็เหมือนกัน
จริงๆแรงแรงม้าสำหรับจักรยานคือคน
คือคนแต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนแบบมาช่วย
อืมแต่ มันเหมือนการทดแรงมากกว่าอืม
ทดแรงให้สามารถที่จะ
ใช่
ใช้แรงม้าของคนเนี่ยได้เยอะขึ้นไปอีก
ใช่ให้ให้เราขับเคลื่อนมันได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นในการขึ้นเขาอย่างเงี้ยนะหรือว่าแม้แต่ทางตรงที่เรา
อือหือ คือแค่ฟังแล้วแบบฟังแล้วอยากออกไปปั่นเลยอะ
อัดได้เต็มที่
<laughs> ฟังอย่างนี้แล้วอยากออกไปปั่นเลยรู้สึกว่ามันแบบความสนุกมันมาทันทีเลยว่าพูดแบบนี้ใช่ไหมพี่บี
อืม ครับ คืออย่างหนึ่งที่ Tyrell เป็นแบรนด์ที่เป็นปากต่อปากอย่างรวดเร็วในในสำหรับคนที่ได้สัมผัสหรือได้รู้จักฮะก็คือว่าประสบการณ์การขี่
อือหือ
Tyrell มัน สำหรับคนที่ได้ลองอ่ะมันจะติดอยู่กับความรู้สึกเรา
อืม
คือความรู้สึกนั้นที่เราได้สัมผัสอืม
ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสมันคือ
มันมันติดอยู่ในในใช่ใช่
ตราตรึงใจว่าอย่างนั้นเถอะ
เหมือนรักแรกพบอะไรเงี้ย
โอ้ โหขนาดนั้นเลย
อืม
อ้าวก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ย Tyrell เนี่ยกำลัง เข้ามามีความนิยมกำลังได้รับความนิยมในบ้านเราเพราะเห็นพี่บีบอกว่าหนึ่งเดือนเข้ามาหนึ่งล็อต
อืม ครับ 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 เกลี้ยงครับ
หมด
ใช่ครับ
ไม่เหลือเลยนะ
ใช่ไม่เหลือเลย
สุดยอดมากทีนี้คนก็เลยอยากจะรู้แล้วว่าถ้าเป็นตัวท็อป
อืม
แล้วก็สีเนี่ยเป็นสีแบบว่าคลาสสามเป็นคลาสที่แบบถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดเลย
ครับ
คือนี่ถือถือว่าที่สุดของ Tyrell แล้วหรือเปล่าในรุ่นนี้
คือถ้าเป็นรถพับเนี่ยตัวเอฟเอส
ในรุ่นมินิเทโร่
เอ็กซ์ ถือว่ารุ่นเนี้ยเป็นตัวที่สุดแล้วคือ
สุดแล้วไม่มีไปมากกว่านี้แล้ว
ใช่เป็นสีคลาสสามด้วยฮะใส่ชุดขับ
อืม
ยี่สิบสอง speed เป็น
full option
แฮนด์แบบ drop bar ฮะ
อือหือ
คือมันจะมีแฮนด์สองแบบคือเป็น flat
อือหือเป็นตรงๆกับ
คือแฮนด์ตรงฮะ อ่าแล้วก็ drop bar ใช่ครับ
แบบนี้ นะคะตัวนี้ก็คือถือว่าที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนต้องอยากรู้ราคาแน่นอนเลยพี่บี
อืม ครับคือคันเนี้ยณณปัจจุบันราคาอาจจะเพิ่มขึ้นไปเพราะว่า
อัพขึ้นไปแล้ว
มันมีค่าสีที่เขาปรับราคาครับ
อือหือ
แต่ว่าตอนที่คันนี้มาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ
หนึ่งแสน เจ็ดพันแปดร้อยบาท
ครับ
เป็น แสนเลยนะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าปั่นไปแล้วมีคนขี่ตามมาแล้วแบบว่า
อืม
มันก็โอเค
อันตราย <laughs> มันมันก็น่ากลัวนะ
หมายถึงว่ามันก็น่ากลัวในในในเรื่องของการระวังตัวแต่หมายถึงว่า
อืม
มันก็ภูมิใจอ่ะมีคนมาชมว่ารถเราสวยอ่ะเนาะใช่ไหมพี่บี
ครับภูมิใจครับ จริงจริงๆความภูมิใจของของรถไม่ได้อยู่ที่ราคาครับแต่มันอยู่ที่เวลาที่เราปั่นแล้วเรามีความสุขกับมันมากกว่าอืม
อ๋อ ใช่ไหมคะ
จริงๆราคาอาจจะไม่ใช่ตัวแปรว่า เรารักเราเรารักหรือภูมิใจกับรถคันนี้มากที่สุดไม่ใช่ฮะ
บางทีอาจจะไม่ได้ถูกใจเราที่สุด อือหือ บางทีเราอาจจะเอามา custom เองแล้วรู้สึกว่า
อืม
happy
ใช
อย่างน้องพังชมพูของเมย์
่
<laughs> เราก็เอามาแบบแปะสติกเกอร์แล้วรู้สึกว่า
<laughs>
happy อะไรประมาณนี้
อืม ไว้วันหลังต้องพาน้องพรางชมพู
ต้องพางชมพูต้องพามานะทีนี้พี่บีบอกว่ามันเป็นรถที่พับได้แต่พี่บีคะ
อืม ครับ
เมย์มองแล้วมันจะพับตรงไหนเนี่ยอย่างอย่างนี้เดี๋ยวต้องให้พี่บีเนี่ยสาธิตการพับให้ดูแล้วล่ะ
อ่า ได้เลยครับ
อ่ะ
อ่าในการพับ Tyrell นะฮะอันดับแรกเราต้องปรับเกียร์ปรับเกียร์ฮะพวกเฟืองทั้งหลายให้มันอยู่ด้านในให้หมดก่อนครับ
ค่ะ อ๋อปรับเกียร์ก่อน ต้องไม่ลืมเลยใช่ไหมคะข้อนี้
ใช่เป็นเรื่องสำคัญมาก
ถ้าสมมติว่าลืมอ่ะพี่บี
โซ่อาจจะหลุดได้ครับ
อันนั้นคือจะเริ่มยากแล้วจะไม่ใช่แค่พับแล้วคือประกอบใหม่เลย
ใช่ ใช่ก็ต้องมามือเปื้อนอีกอ่าโอเคพอหลังจากปรับเกียร์เปลี่ยน
<laughs> อ่ะ ปรับเกียร์คือจะต้องปรับไปอยู่ที่
ใบจานข้างในสุดนะครับ
ข้างในสุดทั้งสองทั้งข้างหน้าข้างหลัง
ทั้งใช่ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยโอเคอันดับที่สองก็คือการ
อ่าฮะ
ปรับบันไดฮะ
ปรับบันได
ครับจะมีตำแหน่งอยู่ประมาณอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือเหมือนกับกึ่งกึ่งกึ่งจะขนานกับตัวตัวถังตรงนี้
อืม ใช่ครับเสร็จแล้วก็ปลดสลักตรงนี้ครับ
อือฮึ อ๋อ
ปึ๊บ ดึงอันนี้ออกมา คือหลายคนบอกว่า
ดึงสลักออกมา
Tyrell พับยุ่งยาก
อือฮึ
แต่จริงๆถ้ามอง Tyrell เป็นรถพับเนี่ยมันเป็นรถที่พับยาก แต่ถ้ามองเป็นรถที่พับได้อะมันเป็นรถที่
มันถือว่าเจ๋งอ่ะ
ที่เอ่อเป็นเสือหมอบที่พับได้อะ
มัน
อืม
มันไม่ได้มีกันง่ายๆนะเสือหมอบที่พับได้
ใช่ครับ
เฮ้ย
อ่า
คือดูไม่น่าจะรู้ว่ามันมีตรงนี้อ่ะ
นะครับ
อันนี้เราก็ต้องเก็บไอ้ตัวสลักตัวเมื่อกี้ไว้ให้ดีใช่ไหมคะพี่บีอ่ะ
ใช่ อ่าโทษนะครับโอเค
เสร็จแล้วฮึบ
ปึ๊บอ่า เมื่อกี้อันนี้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เอามาเก็บไว้ตรงนี้ครับ มันจะมีที่เสียบของมัน
อ๋อก็คือเป็นคือเหมือนกับเป็นกุญแจเนาะพี่บ
ใช่ คือคนคิดเขารอบคอบมากฮะ
ี
สลักเนี้ยไม่ได้มีแค่เอาไว้จิ้มล็อกล้อเวลาที่เราพับเท่านั้น แต่มันเป็นตัวที่ทำให้รถทั้งคันเนี่ยมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีความคลอนนะฮะ คือบางทีจุดพับที่พับด้วยการล็อกทั่วไปเนี่ย เวลาที่เราปั่นเนี่ยมันอาจจะมีการคลายตัวของน็อตแล้วมีการคลอน
อืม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  คอนได้แต่อันนี้คือ
ใช่แต่ตัวสลักเนี้ยมันทำให้รถมันยึดเป็นหนึ่งเดียวกัน
ทุกอย่างยึดกันหมดเลย
ใช่ครับ
คือถ้าเผื่อตัวนี้หายไป
มีขาย
อ๋อ เรียกว่าตัวนี้หายไปที่สำคัญที่สุดเลยเหมือนกุญแจรถอะ
ใช่ ครับแต่จริงๆถึงแม้มันหลุดหายไปก็รถยังขี่ได้อยู่ฮะ
ประมาณนั้น ก็ยังขี่ได้อยู่เหรอพี่บี
ใช่ตัวล็อกมันยังยังยังล็อกอยู่เพียงแต่ว่า
โอเคข้างหน้าก็ต้องพับเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อ่าก็จะมีสลักเหมือนกันหน้าหลัง
อ๋อมีสลักเหมือนกันอ๋อแต่อันนี้จะเป็นสลักอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ก็หมุนออก
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดูยุ่งยากมากนะคะ
นะครับ ปึ๊บ
เพียงแต่ว่าเราต้องทำให้มันชิดอ๋อมันก็จะไปเสียบกับบันไดพอดีเลย
อ่าจริงๆบันไดมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้ โอเค
อ่า เพื่อไม่ให้อ๋อไม่ให้มันเสียบเข้าไปในล้อ
ครับมันก็จะช่วยยันด้วยอืมอันนี้เราก็เก็บ
เข้าไปพอดี เฮ้ยแล้วมันก็ตั้งได้เลยอะ
ใช่เก็บเข้าไปเหมือนเดิม
แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
อ่าจริงๆนอกจากตั้งได้แล้วมันยังเข็นได้ด้วย เวลาเข็นเราก็จับด้านนี้นะครับ
แล้วก็ยก
ก็เข็นไปอย่างนี้
แล้วก็เข็นได้เลย
อ่า
เฮ้ยมันเป็นดูไม่ได้ยุ่งยากนะ นี่เลย
ใช่
เป็นมินิเวโลที่สามารถพับได้
ใช่ครับ
สุดยอดมาก ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจก็ต้องลองไปดูตอนนี้เขามี ที่ไหนบ้างคะช็อปที่สามารถไปดูได้
เอ่อจริงๆตัวแทนจำหน่ายของ Tyrell ตอนนี้ในกรุงเทพก็จะมีอยู่ หลายร้านเหมือนกันครับมี Bike Monster ครับอยู่ย่านรามอินทราฮะ
อือหือ
เอ่อ Hyper Bike ฮะอยู่ย่านเอกมัยครับแล้วก็ One Friday อยู่ย่านบางนาครับ
อ๋อเขาก็จะแบ่งโซนไปเลยเพราะฉะนั้นสะดวกที่ไหนก็สามารถไปดูได้
ใช่ครับ ส่วนตัว บริษัทที่นำเข้าเข้ามาเนี่ยอยู่แยกบ้านแขก
อื
ครับ
มเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละค่ะเราก็เลยพามาเจาะสำหรับ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์จักรยานที่กำลังได้รับความนิยมนะปัจจุบันนี้แล้วก็ถือว่า ถือว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่
อืม
น่าจับตามองจริงๆนะพี่ปี
คือต้องบอกว่า Tyrell มีคอนเซปต์ตรงชัดเจนของตัวเองฮะคือคนที่อยากได้รถพับได้ที่ทำความเร็วได้มีน้ำหนักเบา นั่นแหละครับ Tyrell
นี่แหละ
ใช่
แล้วสีก็ยัง custom เองแล้วแบบมีคลาสให้เลือกด้วยใคร
ครับ มีมีหลายคนนะที่แบบเอ่ออาจจะสีเฟรมข้างหน้าสีหนึ่ง ข้างหลังอีกสีหนึ่ง
สามารถเลือกแบบนั้นได้
สามารถทำแบบนั้นได้
โอ้โหแล้วคุณก็จะได้จักรยานที่ custom เพื่อคุณโดยเฉพาะเลย วันนี้เราก็เลยนำแบรนด์นี้มาเจาะให้ได้รู้จักกันนะคะกับ Tyrell นั่นเองนะคะ
ไทเรล ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย แต่ว่า วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวไว้คราวหน้า เราจะเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสองล้อมาฝากกันอีกแล้วก็ต้องติดตามค่ะใน
ครับ ขับสองล้อครับ
คลับสองล้อค่ะ วันนี้เมนาดิกค่ะ
B B K K Wheel ครับ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ